สำนักสงฆ์วัดถ้ำกระบอก เป็นสถานที่สำหรับผู้บำบัดที่ต้องการเลิกยาเสพติดโดยใช้สมุนไพรจากภูมิปัญญาชาวบ้าน และไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปี ในแต่ละเดือนจะมีผู้ที่ต้องการเลิกยาเสพติดกว่า หนึ่งร้อย คน และสามารถช่วยให้เลิกยาได้กว่า หนึ่งแสน คนมาแล้ว ซึ่งมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ กิจกรรมสำคัญทุกวัน คือการดื่มยาสมุนไพร เพื่อให้อาเจียน และการอบตัวเพื่อถอนพิษจากร่างกาย โดยใช้เวลาบำบัด สิบห้า วัน แต่ทั้งนี้ผู้ที่ต้องการเลิกต้องรับสัจจะและใจแข็งด้วยโครงการเติมน้ำใจให้ชีวิตกับ Summit Corporation โดยคุณณัฐพล จุฬางกูร กรรมการบริหารบริษัท Summit Corporation ขอเป็นส่วนหนึ่งร่วมเติมน้ำใจ มอบอาหารและของใช้ที่จำเป็น สำหรับใช้ในการดำเนินงานสำหรับผู้บำบัดที่จะช่วยให้ทุกคนกลับตัวกลับใจ กลับมาเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป